Audio Jungle.
ที่บ้านลำผักกาดหมู่ที่ห้าตำบลประดู่งามอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นายสมเจตเปลื้องนุชนายอำเภอศรีเทพมอบหมายกับนายสุทธิศักดิ์จงขจรพงศ์ปลัดอำเภอรับคณะสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอชในโครงการการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตรอินทรีย์กลุ่มเป้าหมายเป็นเกษตรกรในเครือข่ายสหกรณ์รักศรีเทพและยูสมาร์ทฟาร์เมอร์จำนวนยี่สิบห้ารายโดยมีนายยุทธนานรภูมิพิพัฒน์รองเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติเป็นประธานในพิธีคุณนรินทร์ทิพย์เพมีผู้อำนวยการกองส่งเสริมสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติกล่าวรายงานโดยได้มีการประสานเรื่องการขอเลขรหัสใบ จี เอ พี ให้แก่เกษตรกรสหกรณ์รักศรีเทพที่ได้ใบ จี เอ พี จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้อีกทางหนึ่งด้วยแล้ว